สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลุงป้าเอาอาสุขุคนผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง เอามาแล้วเด้อพี่น้องสำหรับเซียนสมชาย มาแล้วพี่น้องนะครับ แตกได้แตกดีพี่น้องสำหรับเซียนสมชายเขาได้เขาดีพี่น้อง แตกทุกงวดปังทุกงวดมาแล้วพี่น้องนะครับเลขเพิ่นเข่าเพิ่นก็เลยปล่อยซ่าแน่พี่น้องนะครับปล่อยมือนี่มือวันที่สิบห้านะครับปล่อยวันที่สิบห้ามืออื่นเลขออกนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้หนึ่งหก หกหนึ่งพี่น้องนะครับมันก็ตีลังกาเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้องนะครับเลขเพิ่นถือว่าเข่าคือเก่าพี่น้องนะครับเลขเพิ่นนี่แม่นเป็นจะนายได้พี่น้องนะครับสำหรับเลขเซียนสมชายทางจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องมาฟังเสียงเพิ่นเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นสิมาตัวใดพี่น้องเขามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกกับหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพหรือว่าช่อง YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องซอยผักซอยดันให้นำแน่จะตวนซาดในพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ถือโอกาสนะครับให้พี่ให้น้องได้ยินเสียงอาจารย์สมชายทางจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของตัวเลขหนึ่งหกหกหนึ่งและหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแตกทุกงวดปังทุกงวดพี่น้องถ้าเพิ่นให้เก้าเป็นหกถ้าให้หกเป็นเก้าพี่น้องสำหรับเลขเซียนสมชายเด้อพี่น้องเด้องวดนี้สิเป็นตัวใด นะครับมาร้อง ฟังเสียงอาจารย์เพิ่นเบิ่งนำกันติดตามตัวเพิ่นยากอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปหาปูหาปลานะครับช่วงนี้กะผมโทรไปเพิ่นกะยากเพิ่นโทรมาผมก็ติดเฮ็ดชีพพี่น้องนะครับต่างคนต่างยากประสบจังหวะกันเอามื้อนี้นะครับอาจารย์เพิ่นโทรมาแล้วให้พี่น้องฟังเสียงอาจารย์สมชายนำกันครับพี่น้องครับ
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่างป้าสิบ่ค่อยว่าง
เป็นจังได้ โอ้ติดตามตัวยากเนาะ
โทรศัพท์ก็บ่ได้จับว่างบ่ว่างเลยล่ะ
ว่านก็โทรไปผู้ใดผู้รับสายผู้ยิ่งครับ
เมียบ่คนน่ะเมียบ่ข่อยบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ข่อยไปเรื่อยๆของข่อย
เจ้นักว่านไปหาปลา
มือ มือนั่นแต่โอ้สองคือมือนี่มือ มือแค่รับมันไปสู่ป่า
อ๋อครับผมได้หลายบ่ล่ะปลา
สู่ป่าสอง ได้ขายอยู่เพราะว่า หาให้เจ้าแล้วก็สูบขายนะ
อ๋อสูบขายเสียจัน
ครับผม
อืมก็จะได้เจ้าตัวใหญ่ใช่ไหม
ทีนี้ก็ท่านได้ขายออกอยู่ประมาณจะยี่สิบสามสิบโลอยู่
ปลาถูก
ขายขายแต่ใส่หน่อยออกใส่ใส่ต่อเขียนเล็กหน่อย
ครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าอาจารย์คือเงียบแท้ก็ไปเห็นทรงเลขเนาะว่า
ครับผม บอกว่า มึงมีกันไปฆ่าได้เขามาจับโทรศัพท์เลย
ครับอัดมือ
วันนี้นะ
มือโทรไปผัดบ่ได้สบจังหวะกันผู้หนึงก็ไปหาปลามืออาจารย์โทรมาผมก็ค่าเฮ็ดคลิปบ่รับบ่ได้บัด
เออ
เมื่อกี้ก็ติดคลิปอยู่ติดคลิปของอาจารย์นั่นก็น้ำอุ่นเมื่อกี้อาจารย์โทรมาเมื่อเช้านี่เมื่อใด
มันอีกอย่างนึงผมก็ไม่ค่อยปล่อยว่ามันชนกันโตนะมันชนตะเลียดังหมดเลยดิ
อืมส้นกับปล่อยคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
ครับ
ที่
มันเรียกดังสิอาจารย์
จะมี เอามีปากกาบ่
ครับผม ครับข้างข้างบนบ่อาจารย์เนี่ยข้างบนหรือข้างล่าง
มันมันชนกันทั้งบนทั้งล่างไงสุดเนี่ย
เอาเอาเป็นชุดเอาเป็นอันอันเดียวกันเล่นบ่ชุดเดียวเล่นบ่
งวดเนี่ย แม่แบบนี้ให้ซื้อบนล่างไปเลย
อ๋อบนล่างเนาะอาจารย์เนาะบนล่าง
ครับ
ครับผม
มันเป็นหกหนึ่งครับ
หกหนึ่งครับผม
หกสองครับ
ครับผม
หกสาม
ครับผม
แต่ที่นี่เจ็ดกับแปดก็คือกันเนี่ยนะเรียงคือกัน
ครับ
เออแต่เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามก็เป็นแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ครับ
ข้างบนอาจจะเป็น วิ่งเจ็ดข้างล่างอาจจะเป็นวิ่งหกเด้อ
ครับผม
ครับผมข้างบนนี่ไงสามตัวก็คือ
อืม
อันนี้มันเป็นเลขฝันเด้
ครับผม
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดครับผม
อันนี้มันเป็นเลขฝันไหม
เลขฝันเนาะ
เออเลขฝันแต่ข้างบนน่าจะเป็น พวกเจ็ดสามเจ็ดสองอย่างที่ไหม
ครับ
ข้างล่างนี่นะผมอยู่ประมาณ หก หกหกสองหกสามอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับผม
ครับผมข้างล่าง
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับมันเป็นส่วนเลขต่างอย่างหนึ่งเว้ยหมายว่ามันบอกว่า
มันก็ดังคักดังแน่แท้
ดังตุ้มดังดังกันเลย
ครับดังคักเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
โอ
ไป้
ย
ตามใดก็มีตลาดตัวนี้ไอ้เพิ่นโทรมากกับว่ามันอั้นหมดแล้วไอ้เรียกของเซียนน่ะเปอร์เซ็นต์มา
ครับ
ก็เพิ่นว่ามันดังเรียกพวกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอีหยังดังเพิ่นว่า
ครับ
ก็ลองลองมันหมาน
ครับลองเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะคาซื้อได้เนาะอาจารย์เนาะ
คามันเข่า ครับ ครับผมคามันเข่า
ครับ
ครับผมครับครับ
อืมขอบคุณคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับ พี่น้องได้ยินเสียงอาจารย์ สมชาย นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับแอดกะติดตามเพิ่นตลอดแหละพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้แนวทางน้ำเพิ่นพี่น้อง มันบ่ได้ช่องจ่อๆมือเลขสิออกเรามืออื่นเลขสิออกพี่น้องบ่เป็นอย่างพี่น้องลงโค้งสุดท้าย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามมาหลายคนนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่พี่น้องติดตาม อาจารย์สมชายขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง YouTube ทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องตัวเลขของอาจารย์สมชายนะครับ พี่น้องบางคนบางท่าน บางอีพออีเมนะครับก็ที่ฟัง นะครับฟังซื่อๆก็สิบ่ทันเห็นตัวเลขก็สิบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดนะครับแอดก็สิเขียนตัวใหญ่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันสำหรับเลขของเซียนสมชาย ครับนี่ก็คือ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบ หกธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องเป็นของ อาจารย์สมชาย รับโค้งสุดท้ายเซียนสมชายด้วยพี่น้องเด้อสังการสินพี่น้อง นะครับเพื่อนให้เกตบน นะครับแล้วก็หกลางเลยพี่น้องเด้อ ให้ซื้อบนซื้อลางน้ำกันล่ะพี่น้อง ซื้อน้ำกันเลยตัววงกลมเน้นๆเพิ่นก็คือ หกสองพี่น้อง แล้วก็หกสาม เกตสอง แล้วก็เกตสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือตัวเน้นของเพิ่น นะครับสำหรับ ชุดเต็มก็คือหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทาง โค้งสุดท้าย ของ เซียนสมชายทั้งกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องนะครับ ฟันเจ็ดบนฟันหกล่างพี่น้อง นะครับตัวเน้นก็คือหกสอง หกสามพี่น้องนะครับสำหรับเจ็ด นะครับเจ็ดบนก็คือเจ็ดสอง และเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเน้นของเพิ่น เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ เพื่อพี่น้องไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ท่าน ยังพ่อมียังพ่อท่านพี่น้องสำหรับ ลอตเตอรี่ นะครับยังเหลือหลายอยู่ที่พี่น้องเด้อ นะครับตามที่แอดเหลียวเบิง นะครับเหลือหลายอยู่งวดนี้พี่น้องนะครับสิเบิดจะจุมะสิเบิดจะประมาณหลักเก็ดละพี่น้องเบิด นะครับเอา สำหรับแนวทางของเซียนสมชายงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี้ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นลงคลิปงวดนี้ครั้งแรกครั้งเดียวคลิปเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคลิปเดียวครั้งเดียวนะครับโค้งสุดท้ายแตกพร้อมดังพร้อมพี่น้องนะครับของเซียนสมชายกาฬสินธุ์ บนวิ่งเกตล่างวิ่งหกนะครับบนก็ให้ที่เกตหนึ่ง เกตสอง เกตสาม รับล่างก็ให้ที่หกหนึ่ง หกสองหกสามสำหรับตัวกันก็คือแปดหนึ่งแปดสองและแปดสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพิจารณาเอาพี่น้อง นะครับผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง เพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา บรรยากาศอยู่ภายในบริเวณวัดกลางของหลวงปู่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับ อ่าสถานที่ นะครับของหลวงปู่ที่ให้ลูกหลานช่อง YouTube ทวีคนเดิม ได้ถ่ายทำ ตัวเลขแนวทาง นะครับของอาจารย์สมชายของเซียนสมชายทั้งกาฬสินธุ์ให้พี่ให้น้องทั่วโลกได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับขอให้หลวงปู่ร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะปู่เด้อความเก็บอย่าสิได้ความไข่อย่าสิได้มีมาสำหรับหลวงปู่อยู่วัดกลางเพิ่นก็ใจดีอยู่พี่น้องนะครับ มายามใดหลวงปู่กะให้อนุญาตถ่ายทำ นะครับ ผมกะ ขอบพระคุณหลายๆนะครับอ่าบ่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนหลวงปู่นะครับ นอกจากคำว่าขอบพระคุณหลายๆ ขอบุญขอบคุณหลวงปู่ที่ให้ความฮักความเมตตาความแพงกับทางช่องทวีคนเดิมด้วยดีมาตลอดนะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อนะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองลำลำรวยๆกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกะยาได้ลงพี่น้องนะครับหักกันแพงกัน ผมทวีคนเดิมขอขอหอยขอแขนน้ำปลาน้ำลุงน้ำพีน้ำนอง น้ำเอ่ยอายสู่ขู่สู่คนซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจซอยเขามาผลักดันให้ลูกให้หลานน้ำแน่พี่น้องนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมของอาจารย์สมชายทั้งกาฬสินธุ์ได้พี่น้องเด้อนะครับลงคลิปเดียวงวดนี้นะครับ เน้นที่ หกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสามได้พี่น้องเด้อซื้อลางสบุนไว้นำกัน ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ผมทวีคนเดิมอำลาพระจากพี่จากน้อง สู่ขู่สุคนในคลิปของอาจารย์สมชาย สวัสดีครับ